ไปตุ่ม
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรแพงทุกคนทุกท่านครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถกันไปที่ไหนกันคะ
สวัสดีค่ะ ข้าวค่ะ
ติดต่อกับเจบี
เสียง โอ้ย เพลง
ไปค่ะเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง หาซ่วยข้าวซ่วยน้ำก่อน
เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับข้าวมันไก่บ้านแพงเหมือนเดิม
เอา
ต้มเลือดหมูก็มีไก่ต้มไก่ทอดไก่รวม
รวม
ครับรวมครับ
พี่น้องได้ตัวใดพี่น้อง ได้ตัวโศกตัวลาภไป สวย มาแล้วพี่น้อง
เป็นสิ่งตามสั่ง
สวยงามตามท้องเรื่อง ป๊าดมื้อนี้ก็แต่งหน้าฉ่ำแต่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดขนตาด้วยปากฉ่ำปากสีแด
สวยสวยว่าตีประโฮมบนหรอบอก
ง สวยงามตามท้องเรื่อง
งามแท้
มาสวยเขาสวยนะพี่น้อง เมื่อคืนนี้เลิกตี 5เรียนอยู่เพื่อนน้ำพองเลิกตี 5
อ่อนเร็วแท้
จะได้มาสวยเขา ร้านข้าวมันไก่บ้านแพงพี่น้อง ฮะ
ปิ้งไหมล่ะ
เนี่ยก็
ปิ้ง
หมูปิ้งอยู่ใส่ โอ้ยข้าวมันไก่เลยสิกินหมูปิ้งอีกก็โพดกะเหลียอยู่ดอก
บอกว่าได้ตัง
ว่าได้สั่งบ่เอา
ถ้าไปซื้อข้าวมันไก่เลยโอ้ ป้าไปซื้อหมูปิ้งเลย
กินข้าวมันไก่อิ่มพุ่นล่ะครับพี่ มานั่งผีไปนั่ง บีดยังอยู่หั่น
แม่แต่เปิดแล้วเนี่ย
ยังไม่เปิดบริการ
เปิดเป็นโมง ขนมมันอยู่ซี่เจอยู่ได้
ได้แล้วครับรวมครับ ต้มเลือดหมูมา
เฮ็ดแบบจานแบบใหม่บ่คือเลิศแท้
ครับ จานแบบใหม่
มาพี่น้องมาโซย ข้าวมันไก่นะคะ เช้านี้กับข้าวมันไก่พี่น้อง วานนี้กับอาหารเลิศรสหลายหลายอย่างเนาะเมื่อวานนี้เนาะ
ปรุงต้มเลือดหมู ต้มเลือดหมู
มาพี่น้องต้มเลือดหมู เฮ็ดเลือดเฮ็ดยั่วแท้ เด้อพี่น้อง โซยข้าวเช้าแบบแต่เช้าแรงอีหลี 6 โมงพอดีแม่นบ่นี่ ทักทายพี่น้องยามช่วงเช้าๆ ซดน้ำร้อน น้ำซุปร้อนร้อนมีแรง หลายๆคนก็สิตื่นมาตอนนี้ก็ หลายๆคนก็กำลังสินึ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็แล้วแล้วนึ่งข้าวแล้วแล้ว บรรยากาศดีดียามมื้อเช้า หมอกหลายหลายพี่น้องหมอกหนา อยู่บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดมีหมอกมีหยังบ่ หมอกหนาช่วงนี้ หมอกตอนเช้า โอ๊ยหิวข้าวหลาย จี้บีไป CJ อยู่พี่น้อง ไปหาหยังซุยอีกบุนี่ ซุยข้าวซุยน้ำครับมื้อนี้กับข้าวมันไก่ มื้อคืนเล่นอยู่อำเภอน้ำพองพี่น้อง เลิกตี 5มื้อนี้ก็สิยับย้ายใส่สวยมา ทาง ขอนแก่นพี่น้อง ทางบ้านทุ่มบ้านปิดขอนแก่น พี่น้องอยู่ใกล้อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้นะครับ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาคอยให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณความรักความแพงพี่น้องหลายๆ ทุกคนต้องการกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะคือจั่งไก่ว่าล่ะ คือเราขายของเราขายได้เราก็หมั่นขาย หมั่นขายแล้วก็มีกำลังใจแล้วก็มีความสุข ถ่ายคลิปคือกันพี่น้อง เวลาถ่ายล่ะ บ่มีผู้เข้ามาเบิ่งบ่มีผู้เข้ามาให้กำลังใจก็เราก็บ่มีกำลังใจที่สิถ่ายเดะเนาะพี่น้องเนาะ แต่พี่น้องก็ว่างก็เข้ามาส่องเบิ่งแหน่เข้ามาให้กำลังใจแหน่ มันก็ อ่านคอมเมนต์อ่านหยังแล้วอาจจะบ่ได้ตอบทุกคอมเมนต์พี่น้องแต่ว่า แทบจะบ่ได้ตอบทุกคอมเมนต์แต่ว่าไก่อ่านทุกคอมเมนต์ อ่านแล้วก็ไปกดใจให้พี่น้อง ให้พี่น้องเห็นมีคนคอมเมนต์มาอยู่ว่า น้องต่อไม่เห็นถ่ายคลิปนานแล้วว่าซั้น
โดนเทื่อแต่สีทายนะคะ
มันคือแซ่บแท้พี่น้องบ่ได้กินโดนล่ะ ไก่ย่างก็ได้เบิ้ลอยู่ สิได้เบิ้ลสองจานอยู่พี่น้อง แซ่บเด้อพี่น้องข้าวมันไก่บ้านแพง ไผทันได้กินไผทันได้ซิมมีโอกาสแวะมาเด้อครับเด้อ เป็นร้านคู่ใจของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยครับ ข้าวมันไก่ร้านนี้ เป็นร้านคู่ใจของทีมงานเลย แซ่บ แล้วก็สะอาดพร้อม
แล้วก็เปิดแต่เช้า
แล้วก็เปิดแต่เช้า สั่งปึ๊บไปส่งปั๊บ ช่วยข้าวช่วยน้ำอิ่มแล้วก็ สิพากันไปเข้าเฝ้าพระอินทร์พี่น้อง ก็จั่งสิเดินทางไปต่อ มื้อแลงเล่นอยู่ขอนแก่น พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ช่วยข้าวช่วยน้ำซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ